รัฐบาลเล็งมาตรการชุดใหญ่กระตุ้นเศรษฐกิจจีน เศรษฐกิจจีนทรุดตัวลงอย่างหนักจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และซีโร่โควิด มาตรการป้องกันแบบเข้มงวดสุดขีดของรัฐบาลที่ยาวนานกว่า สาม ปีเต็ม ผลก็คืออัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศตกวูบลงมาอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง พลาดเป้าหมายที่ทางการตั้งไว้ที่ราว ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปอย่างมหาศาล ไตรมาสแรกของปีนี้ทุกฝ่ายกลับมาเต็มเปี่ยมด้วยความหวังอีกครั้ง รัฐบาลจีนยกเลิกซีโร่โควิด ไปในตอนสิ้นปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจจีนกลับมาขยายตัวเกินความคาดหมายอีกครั้ง ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกของปีที่ผ่านมา แต่แล้วอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจดังกล่าว ก็วูบหายไปอย่างรวดเร็ว ราวกับการจุดไม้ขีดท่ามกลางความมืด สว่างวูบแล้วเลือนหาย ดัชนีราคาผู้บริโภคในไตรมาสที่สอง ณ สิ้นเดือนพฤษภาคมขยายตัวต่ำกว่าที่คาด มาตรวัดกิจกรรมในโรงงานการผลิตทรุดตัวลงหนักมากขึ้น ที่สำคัญคือตัวเลขการส่งออก ตกลงมาอย่างถล่มทลาย สะท้อนให้เห็นภาวะความอ่อนแอของดีมานด์จากนอกประเทศ ตัวเลขของการส่งออกเมื่อเดือนพฤษภาคม วูบลงมาเกือบถึงระดับต่ำสุดในรอบปี นับแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมา กิจกรรมการผลิตในโรงงานผลิตสินค้าต่างๆ ติดลบจนร่วงลงไปถึงระดับต่ำสุด นับตั้งแต่สิ้นปีเป็นต้นมา คนในแวดวงอุตสาหกรรมระบุว่า โดยรวมแล้วออเดอร์สำหรับภาคการผลิตทั่วไป ลดลงราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวของปีที่แล้ว แต่ในบางกรณี อย่างเช่นโรงงานในอุตสาหกรรม ฟุตแวร์ในในเมืองตงกวน มณฑลกวางตุ้ง คำสั่งซื้อใหม่ลดลงจนเป็นศูนย์นับตั้งแต่มิถุนายนนี้เป็นต้นไป สินค้าคงคลังที่หลงเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก หลังจากเกิดการปัญหาการแพร่ระบาดจนกลายเป็นข้อจำกัดในการส่งออกในช่วง สาม ปีที่ผ่านมากลายเป็นปัญหา ผลลัพธ์ก็คือบริษัทผู้ผลิตสินค้าต่างๆ จำนวนมากพากันชะลอหรือยุติการลงทุน หันมามุ่งเน้นไปที่การลดต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆ ระงับสายพานการผลิตที่ไม่ก่อประโยชน์ลง และปลดคนงาน ลดเงินเดือน ลดตำแหน่งงานลง บางพนักบางบริษัทลดพนักงานประจำที่ทำงานเต็มเวลาลงถึง สองในสาม ของพนักงาน ความพยายามลดต้นทุนนำไปสู่ปัญหาเรื่องคุณภาพสินค้าและโรงงานผลิตในจีน เปลี่ยนเป้าจากการมุ่งผลิตสินค้าให้ได้มากที่สุด ไปเป็นการลดปริมาณลงให้เหลือเท่าที่จำเป็นตามคำสั่งซื้อ นักธุรกิจจีนที่คร่ำหวอดในวงการอุตสาหกรรมแฟชั่น ยอมรับข้อเท็จจริงที่ว่า ดีมานด์จากทั่วโลกจะลดลงราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องไปอย่างนี้ตลอด สาม ปีข้างหน้า ผลกระทบทำนองเดียวกันนี้ลุกลามไปทั่ว แม้กระทั่งในอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ เพราะความต้องการภายในประเทศลดลง อ่อนแอลง การแข่งขันในตลาดสูงขึ้น ทำยอดขายไม่ได้อย่างที่คาด โรงงานการผลิตชิ้นส่วนประกอบรถยนต์ในกวางสีหลายแห่งจำเป็นต้องลดการผลิตลงจากเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคม เหลือเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสิ้นเดือนมีนาคม ในไตรมาสที่สองคาดการณ์ไว้ว่าสถานการณ์ที่ดีที่สุดการผลิตก็จะเพิ่มขึ้นไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตทั้งหมด ซูปิน ศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์จาก China Europe International Business School ชี้ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจชะลอตัวอย่างอย่างรุนแรง ส่งผลกระทบต่อประชาชนทั่วไปที่เริ่มรัดเข็มขัดเพื่อเตรียมรับมือ เริ่มระมัดระวังการลงทุนส่วนบุคคลมากขึ้นเรื่อยๆ กระทบต่อตลาดหุ้นและตลาดทุนอื่นๆภายในประเทศ เรื่อยไปจนถึงอสังหาริมทรัพย์และอื่นๆ เขาระบุว่าโควิด สิบเก้า เป็นเหตุปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบถึงเศรษฐกิจจีนในเวลานี้ก็จริง แต่นับวันยิ่งเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆว่ามีเหตุผลลึกๆอื่นๆที่ทำให้เศรษฐกิจจีนอ่อนแอมากลง เช่นในปีนี้และอาจอีกหลายปีข้างหน้า ภาวะเศรษฐกิจจีนในยามนี้ส่งผลให้ธนาคารประชาชนจีน หรือแบงก์ชาติของจีนต้องหั่นอัตราดอกเบี้ยลงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะที่รัฐบาลก็เตรียมการสำหรับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยตรงอีกครั้ง แม้ว่าที่ผ่านมาจะพยายามหลีกเลี่ยงมาตรการการกระตุ้นโดยตรงดังกล่าว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงปัญหาในช่วงวิกฤต สองพันแปด ที่ผ่านมาว่าก่อให้เกิดอาการ หนี้แฮงโอเวอร์ต่อเนื่องหลายปี แต่จะหันไปใช้มาตรการกระตุ้นทางอ้อม ผ่านการก่อสร้างสาธารณูปโภคหรือผ่านรัฐบาลระดับมณฑลต่างๆก็ไม่ได้ เพราะถูกจำกัดด้วยภาระหนี้สินของรัฐบาลท้องถิ่นเหล่านั้น ที่แบกรับอยู่อย่างหนักหนาสาหัสอยู่แล้ว แหล่งข่าวภายในรัฐบาลจีนออกมาบอกกับ Wall Street Journal ไว้ว่า ทางการปักกิ่งเตรียมเดิมพันอีกครั้ง ด้วยมาตรการกระตุ้นชุดใหญ่มีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านดอลลาร์ ในรูปแบบของพันธบัตรรัฐบาล เพื่อกระตุ้นให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจ โดยมุ่งเน้นไปที่โครงสร้างก่อสร้างสาธารณูปโภคต่างๆ กับใช้เพื่อการช่วยเหลือรัฐบาลระดับมณฑลชำระหนี้สินของตนเอง นอกจากนั้นยังเตรียมการยกเลิกข้อจำกัดต่างๆ เพื่อช่วยพลิกฟื้นภาคอสังหาริมทรัพย์อีกครั้ง โดยเฉพาะมาตรการเข้มงวดจากการซื้อที่อยู่อาศัย เพื่อป้องกันการเก็งกำไร โดยเปิดทางให้มีการซื้อที่อยู่อาศัยหลังที่สองในเมืองขนาดย่อมได้ นอกจากนั้นยังเป็นการที่คาดกันว่ามาตรการแทรกแซงโดยตรงจากรัฐบาลจีน เพื่อกระตุ้นความต้องการภายในประเทศ คงไม่จำกัดอยู่เพียงแค่นั้น เพราะด้วยสถานการณ์โลกในเวลานี้จีนจำเป็นต้องพึ่งพาตลาดภายในประเทศเป็นสำคัญ ขอบคุณที่มาของข่าวจากประชาชาติธุรกิจ ประชาชาติ ดอท เน็ต